สว่านกระแทกไร้สาย WADFOW รุ่น WCDP หกสองแปดหนึ่ง มอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน แกะดูชุดเฟืองด้านในให้เฟืองใหญ่มากค่ะ ตัวนี้จะเป็นสว่านกระแทกไร้สาย สาม ระบบ ที่สามารถจะขันเจาะกระแทกได้ ให้แรงบิดมาสูงสุดถึง หกสิบสอง นิวตัน แรงบิดขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะไม้ เจาะเหล็กเจาะปูนก็เอาอยู่หมด งานช่างมือโปรงาน ดี ไอ วาย ตัวเดียวจบค่ะ ฟังก์ชันครบมืออาชีพใช้งานได้จริง และพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าไปหาทำถอดตามนะคะ มันไม่ได้ประกอบง่ายๆแบบในคลิปหรอกค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยแกะนะคะ เชื่อได้เลยว่าจะต้องงงมากว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน เพราะเฟืองด้านในเขามีค่อนข้างเยอะ คลิปนี้ที่ต้องแกะออกมาให้เห็นถึงด้านใน ก็เพราะว่าสว่านตัวเนี้ยหัวจับดอกมันใหญ่ถึง สิบสาม มิลเลยอยากรู้ว่าเฟืองข้างในมันจะใหญ่ด้วยไหม อีกอย่างหนึ่งคือราคาถูกมากกับสเปคที่ได้ ในราคาปกติเนี่ยเขาขายอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท แต่ flash sale วันนี้เอาไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ สว่านถ้าเราประกอบชุดเฟืองได้แล้วก็ไม่มีอะไรยากแล้วค่ะ หัวใจหลักของสว่านรุ่นนี้นั่นก็คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านหรือ brushless motor นั่นเอง ดียังไงนะหรอคะ ความแรงเนี่ยมากกว่า เงียบกว่า ประหยัดไฟและใช้งานได้ยาวนานกว่ามอเตอร์แปรงถ่านธรรมดา มาพร้อมด้วยกันถึง สาม โหมด โหมดขันเจาะและก็กระแทก เกียร์ สอง สปีด มีให้เลือกทั้งรอบช้าและรอบเร็ว การประกอบสว่านสำคัญตรงการจัดเรียงสายไฟ เราต้องเรียงให้ดีไม่ให้มันถูกกดทับ เวลาปิดฝาครอบลงไปมันจะแนบสนิทค่ะ สว่านรุ่นนี้ในราคานี้ให้แบตมาถึง สอง ก้อน เป็นแบตขนาด สอง แอมป์ สลับกันใช้ได้ทั้งวันไม่ต้องหยุดชาร์จเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือแบตเตอรี่ WADFOW เนี่ยมีมาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้ว มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยใช้งานหายห่วงไม่ระเบิดไม่รั่วไม่ร้อนแน่นอนปลอดภัยทั้งผู้ใช้งานและปลอดภัยต่อตัวเครื่องใช้งานได้ยาวๆเลย ให้ประกันศูนย์มานานหนึ่งปีเต็ม มั่นใจได้เลยว่าถ้าเครื่องมีปัญหาสามารถซ่อมได้และไม่ต้องรออะไรนาน เพราะเขานำเข้าโดยบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลม บริษัทเดียวกับที่ขายปั๊มลมพูม่าค่ะ ปั๊มลมเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ทั้งคุณภาพและบริการหลังการขาย พูดตรงๆเลยนะ ถ้าสเปคขนาดนี้แล้วจะให้มาเยอะขนาดนี้ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท โคตรของโคตรคุ้มแล้วค่ะ ได้ทั้งตัวเครื่อง แท่นชาร์จ แบตสองก้อน อุปกรณ์ครบพร้อมกล่อง เจาะดอกใบพายเบอร์ สามสิบแปด ได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาและยังเจาะเหล็กหนา สาม มิลได้ค่ะ มีโหมดกระแทกสำหรับการเจาะปูนให้เราด้วย ไม่คุ้มจะอยู่ยังไงไหว รีบกดเถอะค่ะ ของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย รุ่นนี้แรงจริงคุ้มจริง